สวัสดีครับผมกอลฟเอกสิทธิ์รายงานตัวครับวันนี้ผมจะคุยในเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ effective communication นะครับคนที่มีทักษะในการสื่อสารเป็นเลิศเนี่ยจะได้เปรียบคนอื่นๆเขาไม่ว่าจะด้านของการใช้ชีวิตหน้าที่การงานด้านความสัมพันธ์หรือด้านอะไรก็แล้วแต่สื่อสารดีมีชัยไปเกินครึ่งเลยไม่ใช่กว่าครึ่งด้วยนะครับในที่ทํางานเราเนี่ยถ้าเรา เป็นโรงงานเป็นฝ่ายผลิตแล้วมีลูกน้องนะครับหรือแม้แต่เพื่อนร่วมง,งานเคยคิดไหมครับว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเราพูดไปเนี่ยมันมันไม่มีใครทําตามไม่มีใครทําตามเหมือนจะเข้าใจแต่ทําไมไม่ทําตามเหมือนจะเข้าใจแต่ทําไมไม่ฟังนะครับเราจะมาแก้ไขปัญหานี้กันนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเบื้องต้นการสื่อสารประกอบด้วยอะไรบ้างองค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยประกอบด้วยใหญ่ๆ3อย่างนะครับ3อย่างอย่างที่1คือคําพูดครับ เ,เพื่อนๆคิดว่าคําพูดนี่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะอย่างที่2คือน้ําเสียงสักกี่เปอร์เซ็นต์และอย่างที่3คือภาษากายหรือบอดี้แลังเกจสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าทั้งหมดคือ100%เนี่ยคำพูดเนี่ยแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะเรื่องของการสื่อสารแต่คําพูดเนี่ยแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันที่สองคืออะไรน้ําเสียงน้ําเสียงคืออะไรครับเสียงสูงเสียงต่ําความหนักความเบานะฮะนั่นคือสามสิบแปดเปอร์เซ็นต ต่อมาสุดท้ายครับไม่น่าเชื่อครับ55%ที่เหลือมาจาก body language ครับหรือภาษากายหรือ action ที่ผมเนี่ยกำลังทำทำอยู่ตอนนี้55%จะเห็นได้เลยนะครับว่า93%ของการสื่อสารไม่ได้มาจากคำพูดครับยกตัวอย่างง่ายๆนะจะได้เห็นภาพสมมุติผมอยากจะบอกว่าหยุดผมอยากจะบอกว่าหยุดให้เขาหยุดนะฮะผมแค่คำพูดอย่างเดียวก่อน7%หยุด เขาอาจจะไม่หยุดก็ได้นะฮะเพราะเสียงมันค่อนข้างเบาอ่ะเนาะผมเพิ่มอีก38%เข้าไปโดยการเพิ่มโทนหรือน้ำเสียงหยุดนะเริ่มหยุดไหมฮะเริ่มหยุดแล้วเนาะนะครับและถ้าผมเพิ่มอีก55%คือภาษากาย body language เข้าไปหยุดหยุดแน่นอนมาจากไหนก็ต้องหยุดนะฮะเห็นไหมครับฉะนั้นองค์ประกอบแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนเลยว่า mm hmm. การสื่อสารประกอบด้วยสาอย่างนี้เป็นหลัก ถ้าเรารู้ว่าจุดไหนสําคัญปรับได้ตรงนี้จะดีหลักการที่2นะครับอันนี้ผมอ่านมานะฮะแล้วผมเห็นด้วยเพราะมันเป็นจริงๆกับชีวิตประจําวันที่เราทํามีคํากล่าวว่าการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับคือ20%ของสิ่งที่คุณรู้และอีก80%ว่าด้วยความรู้สึกในสิ่งที่คุณรู้หรือสิ่งที่คุณอยากจะสื่อสารหมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่คุณจะสื่อสารอะไรเนี่ย คือสิ่งที่คุณรู้แหละคิดแค่20%แต่อีก80%คือคุณต้องอินต้องรู้สึกกับสิ่งที่คุณกําลังจะพูดหรือสิ่งที่คุณกําลังจะบอกถ้าคุณไม่อินมันนะฮะเขาให้พูดก็สักแต่ว่าพูดจําไว้เลยครับว่าคุณได้แค่20%แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าอคุณจะพูดอะไรคุณต้องการอะไรแล้วคุณอินกับมันรู้สึกกับมันนั่นแหละคุณจะได้อีก80%นะครับยกตัวอย่างสมมุติว่ามีโรงงานแห่งหนึ่ง พนักงานทํางานผิดเยอะนะครับคุณเป็นหัวหน้าที่แบบก็ไม่ได้มีทักษะไม่ได้อินกับเรื่องเรื่องนี้เท่าไหร่เวลาคุณพูดกับเขาใช่ไหมฮะคุณก็จะบอกว่าโอเคนะฮะพวกเราวันนีเออ้เราเจอลูกค้าคอมเพนมาเนาะว่ามาเนาะนะครับปัญหาก็คือว่าเราจัดงานผิดยังไงพวกเราก็ทํางานให้ดีขึ้นหน่อยนะครับนะฮะเวลาทํางานก็อย่าใช้โทรศัพท์มือถืออย่าเล่นนะครับตั้งใจทํางานนะครับเนี่แหละครับยีนี่คือเหตุผลที่ว่าทําไมมันไม่เคยดีขึ้นเลยเพราะมันได้แค่นี้ครับ แต่ถ้าเราฟิลกับมันนะเรารู้มันว่าเออเราพูดครั้งนี้อีก80%เนี่ยที่ผมบอกว่าฟิลเนี่ยเราพูดเพื่ออะไรเราต้องการอะไรจากมันลองดูนะฮะก็คืออาพวกเราทุกคนครับเมื่อวานเนี่ยมีลูกค้าคอมเพนมานะว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเสียหายแล้วก็ไม่ถูกต้องตามสเปคนะครับผมมารู้สึกแย่มากเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเราทําทได้นะครับแล้วผมก็เห็นว่าวันนั้นเนี่ยบางวันที่เราทํางานเนี่ยบางทีเราก็ฟังเพลงคุยโทรศรรัพท์ การคุยโทรศัพท์หรือการฟังเพลงหรือการทําอะไรต่างๆที่ไม่ใช่งานเนี่ยมันทําให้เราเสียสมาธิแล้วพอเราเสียสมาธินี่ความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นผมขอความร่วมมือนะฮะขอให้ทุกคนตั้งใจทํางานตรงนี้อย่างดีที่สุดผมไม่อยากลงโทษใครหรือไม่อยากอะไรเนาะเพราะว่าเราคือทีมเดียวกันผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนทําได้โอเคไหมครับแล้วเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันทุกวันว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่เป็นไงฮะแปที่เติมเข้าไปมันได้ฟิลกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับนะฮะ นี่แค่เรื่องงานนะฮะเรื่องชีวิตส่วนตัวก็เช่นกันถ้าคุณพูดกับลูกนะฮะพูดกับแฟนหรือพูดกับใครก็แล้วแต่โดยคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกกับมันจริงๆมันก็จะมีประโยชน์มากๆสมมุติเรื่องลูกก็ได้อ่ะลูกไม่ตั้งใจเรียนคุณก็จะพูดได้แต่ว่าเออตั้งใจเรียนหน่อยขยนันขยนันหน่อยโตขึ้นจะได้งานดีๆทําก็จบแค่นั้นแต่ถ้าคุณใส่ใจเขาเออตั้งใจเรียนหน่อยนะลูกโตขึ้นจะได้ได้งานดีๆทํานะครับเมื่อวานพ่อสังเกตเห็นว่าหนูว่า อ่านเลขอยู่แต่หนูท่าทางเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจเลยจะให้พ่อสอนอะไรไหมตีโคตรงนี้มันยากนะหนูเข้าใจป่ะนะครับเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆถ้าคุณอินกับมันในการสื่อสารทุกอย่างจะ100%เครับทบทวนนะครับการสื่อสารประกอบด้วย3อย่างนะฮะคือคำพูดอืน้ําเสียงและกริยาภาษากายนะครับถ้าคุณใช้3อย่างนี้อย่างเหมาะสม ให้น้ำหนักอย่างเหมาะสมการสื่อสารของคุณจะมีประสิทธิภาพและที่สําคัญข้อที่2นะครับให้คุณรู้สึกในสิ่งที่คุณพูดอารมณ์มันจะมาอินเนอร์มันจะมาแล้วมันจะทําให้การสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพขึ้นอย่างดีแน่นอนฝากไว้เล็กๆน้อยถ้าสนใจก็ติดตามกันนะครับมีเรื่องเล่าเรื่องดีๆแบบนี้มัเล่าให้ฟังทุกวันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ